ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมา คำนวณนะฮะ คำนวณ ลงให้คลิปแรกนะฮะประจำงวดวันที่ นะครับ สิบเจ็ด ทับสองทับหกห้า นะครับให้สมาคำนวณลงเป็นคลิปแรกนะฮะ นะครับก็จะนะครับ มาดูสูตรปรับเป็นสูตรนี้จะเป็นปรับสูตรนะฮะผมจะปรับสูตร ปรับมาจากตัวนี้ฮะปรับสูตรมาจากตัวนี้สูตรเด่นล่างตัวเดียวปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าฮะเมื่อกี้ได้เลขเก้านะฮะพอดอกสามศูนย์นะฮะ หลุดนะฮะสมาชิกนะเลขตัวเดียวหลุดนะครับ ผมก็จะมาปรับให้มันเป็นสองตัวเพื่อให้สูตรมัน เข้าต่อจากงวดที่แล้วก็ตามนี้เลยนะฮะแยกบินออกมาเลยจะได้ จะได้ไม่ ปรับสูตรก็คือปรับสูตรนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขใดๆทั้งสิ้นปรับจากตัวเดียวเป็นสองตัวนะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันจะเป็นสูตรเก่านะครับปรับให้เป็นให้เดินให้ ให้สูตรมันเดินพูดง่ายๆนะแล้วก็จะมาสูตรเก่าอีกเป็นสูตรที่สองในคลิปนี้นะสูตรเก่าเด่นล่างสองตัว ลงให้ในช่องนี้นะช่องแอดทรนักคำนวณเมื่อกี้ได้สามกับสี่นะครับผลออก นะสามศูนย์ก็สูตรมันก็เข้านะหลังจากหลุดงวดที่ ออกสามหกนี่ก็มาเข้าแล้วก็มาเข้าต่อเลยนะฮะงวดเมื่อกี้ได้สามกับสี่ก็คืองวดเมื่อกี้นี้นะสมาชิกนะก็ดูให้มันจบนะ คลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดสองสูตรจะเป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรเลยนะสมาชิกนะก็ <coughs> ก่อนอื่นนะผมก็ขอฝากนะฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะสมาชิกนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทรนักคำนวณด้วยนะสมาชิกนะก็จะมีสูตรดีๆนะฮะทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่นะครับช่วงแรกๆนะฮะ หลังจากหวยออกแล้วแล้วผมก็จะนำสูตรเก่าๆที่ ที่เข้าต่อเนื่อง ต่อจากงวดที่ผ่านมานะฮะก็งวดเมื่อวานนี้พ้นออก บนออกสาม สามจุดแปดล่างก็ออกอ่าสามศูนย์นะฮะ มีสูตรไหนที่มันเข้าผมก็จะมาทยอยนำลงให้สมาชิกได้รับชมกันก่อนเลยนะฮะก็ นะช่วงแรกๆก็อยากให้สมาชิกเข้ามาชมคลิปนะฮะก็จะเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วแล้วก็จะเป็นสูตรใหม่ปะปนกันไปด้วยนะฮะก็จะเป็นสูตรดีๆนะฮะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฝากสมาชิกทุกคลิปนะสมาชิกนะ ก็ มาฟังคำเตือนนะฮะคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน นะครับหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น นะครับก็ให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับสมาชิกนะถูกผิดประการใดถ้าสูตรมันหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับสมาชิกนะผมก็ทำตามสูตรนะฮะไม่มีแก้ไข นะฮะ ตัวเลขแต่อย่างใดสูตรมาแบบไหนผมก็ทำให้สมาชิกได้รับชมกันแบบนั้นนะสมาชิกนะอ่ะมาดู นะครับ เด่นล่าง นะฮะสองตัว มาหนึ่งตัวมาได้ทุกหลักนะฮะต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกงวดที่แล้วได้เลขสามกับเลขสี่นะครับ สำหรับสูตรนี้ นะครับเมื่อกี้ผมก็เน้นล่างไปที่ อ่าห้าสามนะครับกับสี่เก้าก็มีผมก็นำสูตรนี้ไปไปไปไต่ด้วยแต่มัน ออกสามศูนย์นะฮะมันก็มาที่เลขสามนะครับออกสามศูนย์ นะครับ ก็ ก็เลขสามนะฮะ เลขสามก็มานะครับสมาชิกนะ เลขสามก็มาที่หลักสิบล่างนะฮะก็ ตรงนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็ถูกนะสมาชิกนะก็เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้ว นะครับก็ไม่ไม่มีอ่าเขาเรียกไม่มีแก้ไขตัวเลขนะครับผิดก็ว่าไปทำผิดอย่างเช่นงวดที่แปดเก้านี้ออกสามหกนี่ก็ผิดนะครับผมก็บอกผิดนะฮะ ก็มา ผิดแล้วก็ มาสูตรได้เก้าศูนย์ก็ออกเก้าสอง เก้าก็มาที่หลักสิบงวดเมื่อกี้สูตรได้สามกับสี่ก็ออกสามศูนย์ สามก็มาที่หลักสิบอีกนะเอางวดนี้ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> อ่ะวันนี้ก็จะได้เลขสองกับเลขสามนะฮะลืม เขียนตัวแรกไว้ นะครับอ่ะสมาชิก วิธีทำนะสมาชิกนะลองนำไป นะฮะ วิเคราะห์พิจารณาดูนะฮะคำนวณดูเหมือนที่ผม คำนวณได้หรือเปล่านะฮะนำหลักแสนบวกกันสองครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักพันหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกสองครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่สามครั้ง นะครับและแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี้หนึ่งครั้งอันนี้บวกอันนี้ เลขสาม ตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่ เอาไหมเอาไหมโอ้สมาชิกนะ เอาไหมฮะนำหลักร้อย อ่า <laughs> นำหลักแสนบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลัก พันอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีก สองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองนี้หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่สามครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขห้าคงที่นะฮะ งวดนี้สูตร แรก ตัวแรกนะฮะลงท้ายด้วยเลขสองนะก็เลขสองมาวางไว้ตำแหน่งแรกสองบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขสามนะงวดนี้ได้เลขสองกับเลขสามนะมาหนึ่งตัว นะสมาชิกนะก็แคปสูตรไว้นะสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะสมาชิกนะ วันนี้สูตรได้เลขสองกับเลขสามนะครับ <coughs> นะครับอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้นะฮะแคปสูตรไว้เรียบร้อยแล้วไปเติม นะครับเมื่อกี้ได้สามกับสี่นะอันนี้ก็คือของงวดเมื่อกี้นี่สูตรนี้นะฮะสมาชิกนะ นะครับ งวดนี้ได้สองกับสามนะสมาชิกนะจะมาหรือเปล่าสองกับสามก็ฝากสมาชิกพิจารณาไปตามสูตรนะฮะ ถ้าชอบสูตรนี้ก็นำไปพิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองงวดนี้ได้สองกับสามนะฮะจะมา จะเดินต่อ หรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะ นะครับอ่ะก็ตามนี้นะสมาชิกเป็นสูตรเก่านะครับ นะครับงวดสูตรแรกนี้ได้สาม สองกับสามนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวสิบหน่วยล่างนะฮะไปต่อกันกับสูตรที่สองปรับสูตรนะฮะ ปรับสูตรนะฮะก็ตามแล้วที่ผมเกริ่นไปแล้วนะฮะ เนี่ยสูตรตัวเดียวออกสามศูนย์นี่มันหลุดนะฮะ นะครับ อ่ะสามศูนย์นี่ก็คือ ผิดนะสมาชิกนะผิด พอผิดนะฮะผมก็มาปรับสูตร นะครับปรับสูตรให้สูตรมันเดินเดินต่อนะฮะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับนะ ครับอ่ะมาปรับสูตรกันนะฮะสำหรับสูตรที่สองนี้นะสูตรด้านล่างสองตัวปีสองพันห้าร้อย หกสิบห้าปรับสูตรนะครับ นี่นะฮะสมาชิกนะ อ่ะงวดแรกก็ตามนี้เลยฮะสูตรได้ห้ากับหกก็ออกห้าเจ็ด สิบหน่วยล่าง นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับงวดที่สอง นะสูตรได้สองกับสามนะฮะมาหนึ่งตัวมันออกแปดสองนะครับ นะครับ สองก็มาที่หลัก หน่วยล่างนะก็ถูกเป็นงวดที่สองนะถูกเป็นงวดที่สองงวดที่สามสูตรได้แปดกับเก้านะมาหนึ่งตัวที่สิบหน่วยล่างนะก็ออกแปดสามฮะงวดนี้แปด นะครับก็มาที่หลักสิบล่างนะครับสมาชิกนะมาที่หลักสิบล่างถูกงวดที่สาม งวดที่สี่นะฮะสูตรได้เลขสอง สามกับเลขสี่นะก็ออกสามหกนะงวดนี้สามก็มาที่ หลักสิบล่าง นะครับก็ถูกงวดที่สี่นะ งวดที่ห้าสูตรได้เก้ากับศูนย์นะครับก็ออกเก้าสองนะสมาชิกนะงวดนี้เก้าก็มาที่หลักสิบ นะครับก็ถูกเป็นงวดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกงวดที่ห้าผมย้อนให้ดูแค่นี้นะฮะสมาชิกนะปรับสูตรนะฮะ ย้อนให้ดูแค่แค่หกงวดนะครับงวดงวดที่ผ่านมานะสูตรได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะฮะปรับเป็นสองตัวจากหนึ่งตัวพูดง่ายๆนะสมาชิกนะ ก็ วันนี้ก็เลขศูนย์นะครับก็มาที่หลัก หน่วยล่างก็ถูกเป็นงวดที่หกนะครับสมาชิกนะอ่ะ สูตรเก่ามันก็คือกระดาษแผ่นนี้นะเข้ามาแล้วหนึ่ง สอง อ่ะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะว่าเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวเดียวก็ผิดนะครับก็มาปรับสูตรก็ตามนี้นะสมาชิกนะก็เข้าเยอะกว่านี้อีก นะผมย้อนให้ดูแค่หกงวดนะครับ เอาวิธีทำงวดนี้ได้เลขตัวไหนนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน อันนี้ก็คือวิธีทำนะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ นะครับวิธีทำนะครับนำหลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนแค่สองตำแหน่งนะฮะแล้วก็ได้เท่าไหร่นะฮะมาบวกกับเลขห้าในคงที่นะครับบวกเลขห้าคงที่ทุกงวดนะสมาชิกนะ ก็ง่ายๆเลยนะศูนย์บวกแปด ก็ได้แปดนะแปดบวกห้า ฮะได้สิบสามนะฮะ ก็นำเลขตัวท้ายก็คือเลขสามมาวางไว้ตำแหน่งแรกสามบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มก็จะได้เลขสี่งวดนี้ได้สามกับสี่นะฮะมาหนึ่งตัว นะเป็น สูตรปรับนะครับจากตัวเดียวเป็นสองตัวได้สามกับสี่นะฮะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ วันนี้สามกับสี่นะครับจะมาสักตัวไหมก็ฝากให้สมาชิก พิจารณาเป็นสูตรๆไปคลิปแรกงวดนี้นะฮะปรับสูตรนะสมาชิกนะ ก็ได้เลขสามกับสี่นะครับอ่ะ มาเติมลงนะครับในช่องนะฮะได้สามกับสี่นะสมาชิกนะ สามกับสี่ นะครับ อ่ะปรับสูตรจะมาหรือเปล่านะฮะหรือจะหลุดไปเลยก็ฝากสมาชิกพิจารณาวันนี้ได้สามกับสี่นะ <coughs> งวดประจำวันที่ นะครับปรับสูตร จากหนึ่งตัวเป็นสองตัวลงให้ งวดประจำวันที่สิบเจ็ด นะครับ ใช่ไหมสมาชิก อ่ะสิบเจ็ด ทับ สองทับหกห้าอ่า จริงๆนะฮะหวยจะออกวันที่นะฮะสิบหก สิบหกกุมภาพันธ์ นะครับก็คือวันที่สิบหกทับสองทับหกห้าทีนี้วันที่สิบหกนี้จะเป็นตรงกับวันสำคัญนะครับ วันสำคัญอะไรไม่รู้ กองสลากเขาแจ้งมาแบบนั้นนะฮะสมาชิกนะจะเลื่อนไปออกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะงวดวันที่สิบหกจะเลื่อนไปออกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะสมาชิกนะแจ้งให้สมาชิกได้รับชมกันตามนี้นะฮะ นะครับ หวยเลื่อนออกวันที่สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะงวดที่จะถึงนี้นะฮะสมาชิกก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะฮะ อ่ะผมมาเทียบให้สองสูตรนะครับที่ทำลงให้ก็จะเป็นสองสูตรเก่าทั้งสองสูตรเลยอ่ะ เลขนะฮะชนกันที่เลขสามนะฮะสามจะมาอีกไหมฮะสมาชิก นะฮะสองสูตรนี้เอาเฉพาะสองสูตรนี้ก่อนนะสมาชิกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมลงหลักหน่วยล่างให้ นะครับ วันนี้ดูสูตรสองสูตรนี้ชนกันที่เลขสามนะสมาชิกสามจะมาอีกไหมก็ฝากสมาชิก นะครับไว้พิจารณาด้วยสองสูตรนี้นะครับถ้าสองสูตรนี้ นะครับ ตัวชนไม่มาก็คือสองสี่ แล้วก็สามสี่ นะครับสมาชิกนะก็ฝากพิจารณาด้วยนะสมาชิกนะสำหรับ สมาชิกท่านไหนที่ติดตามช่องของผมอยู่ผมก็ขอบคุณจากใจจริงของผมนะฮะ นะครับสมาชิกนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะก็จะมีสูตรดีๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะให้สมาชิกได้รับชมกันว่าเมื่อกี้สูตรก็ สูตรล่างก็เข้าตามนี้นะฮะมีสูตรแล้วก็ปรับสูตรด้วยแล้วก็จะมีเดี๋ยวผมก็จะคิดคำนวณสูตรเก่า นะครับสูตรเด่นล่างสูตรเก่าหมายความว่าสูตรเก่า ที่ผมมีนะครับมีในในแม่สูตรนะครับแต่ผมไม่ได้ลงให้ดูผมอ่ามี ทำลงใน ในเขาเรียกอะไรล่ะ ในแม่สูตรอะในสมุดสูตรผมเออเห็นมันเข้าก็มีเข้าหลายสูตรแต่ยังไม่เปิดสูตรมาเดี๋ยวงวดนี้ก็จะ ลงสูตร นะครับ สิบหน่วยล่างให้นะสูตรไหนที่มันหลุดผมก็ต้องขอโทษขออภัยงวดที่ผ่านมานะฮะก็หลุดหลายสูตรอยู่ นะสมาชิกนะ นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะ เจอกันกับสูตรหลัก หน่วยล่างนะครับจะเป็นตัวไหนก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ